ครับสวัสดีครับ พบกับเราครับเต้วิถีบ้านเรานะครับ วันนี้ออกมาคลองเหมือนเดิมนะครับ ออกมา เลาะคลองของเรานะครับ ก็หาเลาะไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ออกมา หาตกปลาไหลกันนะครับ เพราะว่าป้าอยากกินปลาไหลนะครับ ป้าบอกป้าออกไปหาปลาไหลให้หน่อยครับ ป้าอยากกินปลาไหลนะครับ เดี๋ยวเราออกไป เลาะหาปลาไหลกันเลยนะครับนี่ครับเราก็จะหาตามคลองของเราเนี้ยเป็นคลองเดิมนะครับที่เราเคยมานะครับนี่ครับเป็นตามคลองเดิมนะครับหาเลาะฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราเลาะฝั่งนู้นไปดูนะครับว่า จะมีตัวให้หาอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะหมายนี้ก็เป็นหมายที่เราเคย หาเคยใส่เบ็ดกันแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาหาอีกนะครับ ก็อาจจะมีตัวหลงเหลืออยู่มั่งนะครับ เดี๋ยวลองไปลุ้นไปยามพร้อมกันนะครับ ไปดูครับ ไปครับข้ามคลองกันเลยนะครับ ก็ เตรียมสัมภาระอันมานะครับ โอ้ข้ามคลองเดิมนะครับหล่มมากๆนะคลองนี้ โอ้ หล่มจริงนะครับ มาหว่านแหนี่หล่มมากๆนะครับ ดูครับ โอ้ สำน่องนะครับหล่มจริงนะครับวันนี้ โอ้ เราก็เมื่อยขาอยู่แล้วด้วยนะครับ โอ้ ดูครับน้ำหลังดำปีเลยครับ โอ้หล่มไหมเนี่ยดูครับ หล่มไม่หล่มก็คิดเอาครับ เดินแทบไม่ไหวนะครับ โอ้ หล่มมาก ยอมเลยครับตรงนี้ โอ้ย เดินไหวไหมเนี่ย โอ้ ข้ามไม้ฝั่งครับ โอ้ โอ้ดูครับ โอ้ เหนื่อยครับ โอ้หล่มจริงๆไปครับเดี๋ยวไปหาเลาะดูปลาไหลนะครับมีรูจะถ่ายให้ดูครับไปครับ ผมมาเจอตรงนี้หนึ่งรูนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมเบ็ดเตรียมอุปกรณ์ตกกันเลยนะครับวันนี้เราก็ตกไม่เยอะนะครับน่าจะประมาณ 2-3 หลังครับนี่ครับเหยื่อของเรานะครับลองใช้เป็นหอยกาบนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะกินหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอเตรียมเหยื่อแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปใส่กันเลยนะครับ แต่ผมเคยใช้ทีหนึ่งนะครับ หอยกาบเนี่ยมันกินอยู่นะครับเพราะว่ามันก็มีกลิ่นคาวเหมือนพวกหอยเชอรี่พวก ไส้เดือนนะครับผมก็เลยลองตกมันก็กินนะครับเดี๋ยวลอง ตรงนี้ครับโอ้ย ดูสวยนะครับดูนี้เดี๋ยวลอง ตกกันดูนะครับว่า จะมีตัวหรือเปล่านะครับ เบ็ดของเราก็ชุดใหญ่เลยนะครับเบ็ดพัดมา ต้องใช้นะครับใช้ไปเลยนะครับเดี๋ยวมันขึ้นสนิมนะครับถ้าเราไม่ใช้ เดี๋ยวลองมาใส่รูนี้กันเลยนะครับ นี่ครับ รูอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่เบ็ด เรากำลังจะใส่เบ็ดกันนะครับเดี๋ยว ใส่กันดูเลยครับว่า มันจะกินเบ็ดหรือเปล่านะครับ เรามาทำภารกิจของเรานะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ลองดูนะว่ามันจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวใส่แล้วก็คอยมาลุ้นมายามพร้อมกันนะครับ วันนี้ก็จะพูดมากหน่อยนะครับเพราะว่า ใส่ เบ็ดไม่เยอะนะครับ เราก็ลองเน้นดูที่สวยดูนะครับ เอาครับ ใส่ไว้เลยนะครับแล้วก็จัดสายดีๆนะครับคลิปก่อนๆผมก็บอกตลอดนะครับว่าให้จัดสายดีๆนะครับเพราะปลาไหลเวลามันดึงแล้วสายมันไปคล้องหญ้านี่ มันจะ คายนะครับแล้วเราก็จะไม่ได้ตัวนะครับไปครับเดี๋ยวไปดูรูต่อไปนะครับครับมาดูตรงนี้หนึ่งรูนะครับก็เมื่อวานพ่อผมมาหว่านแหนะครับ แล้วท่านเจอไว้นะครับท่านก็เลยบอกว่าให้มาใส่นะครับ ท่านบอกว่าตัวน่าจะใหญ่นะครับ เดี๋ยวรูนี้ใช้เป็นหอยเชอรี่นะครับ ลองดูนะครับว่าหอยเชอรี่กับหอยกาบอันไหนจะ กินดีกว่ากันนะครับ เดี๋ยวลองมาใส่ดูกันเลยนะครับ นี่ครับเป็นหอยเชอรี่นะครับเดี๋ยวขอเตรียมเหยื่อแป๊บนึงนะครับ อันนี้ก็ขอลีลาหน่อยนะครับเพราะว่าใส่เบ็ดน้อยนะครับเราต้องเน้นๆนะครับ โอ้โหแข็งมากนะครับหอยเชอรี่หน้านี้ ตัวมันนี่มันเวลามันจะจำศีลนะครับตัวเขาจะแข็งมากนะครับหอยเชอรี่ พอน้ำแห้งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหน้าน้ำนี่ตัวเขาจะบางมากนะครับเพราะว่าหอยเขาจะโตในช่วงหน้าน้ำนะครับ เท่าที่ผมรู้มาก็มีสาระอยู่ประมาณนี้นะครับพวกหอยพวกปลานะครับผมมีเทคนิคอะไรผมก็มาบอกมาแชร์กันดูนะครับว่า จะเผื่อจะมีประโยชน์กับ หลายๆคนนะครับเดี๋ยวลองหย่อนดูกันเลยนะครับเราจะไม่แหย่นะครับรูนี้เราจะหย่อนไว้เลยนะครับ โอ้โหพี่น้องกินเลยครับกินเลยโอ้กินเลยครับกินเลย โอ้หย่อนลงไปกินเลยครับ โอ้กินเลยครับนี่ครับโอ้ นี่ครับโอ้ อะไรครับเนี่ยหย่อนลงไปกินเลยครับโอ้ <laughs> งงเลยครับ ดูครับโอ้หย่อนลงไปกินเลย ผมหย่อนจุ้มลงไปนี่กินเลยนะครับผมก็งงมากครับที่แรกผมนึกว่ามันไปติดรากไม้นะครับ โอ้ มันน่าจะขึ้นมารออยู่ที่ปากรูแล้วนะครับมันก็เลยกินเลยนะครับโอ้งงมากเลยนะครับไปครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ ดูครับโอ้ งงจริงๆนะครับว่า มันกินได้ยังไง ไปครับเดี๋ยวเก็บก่อนครับไปครับย้ายมาอีกหมายนึงครับ หมายนี้นี่ เมื่อกี้ผมมาดูมีอีกรูนะครับเดี๋ยวเราข้ามคลองไปใส่กันเลยนะครับนี่ครับใช้เป็นเหยื่อปลาซิวนะครับเมื่อกี้เราลงข่ายปลาซิวนะครับ ผมพกข่ายมาปลาซิวมาด้วยผมลงข่ายโอ้โหติดดีมากครับเดี๋ยวเรากลับไปยามข่ายปลาซิวนะครับเดี๋ยวตกปลาไหลหลังนี้เสร็จก่อนนะครับ โอ้ แต่ตรงนี้นี่ผมบอกเลยนะครับลึกกว่าตรงนู้นอีกนะครับโหลมมากเลยนะครับ ดูนะครับ โอ้เดินยากจริงๆนะครับ ตรงนี้นี่ลมครับลมแต่ดีนะครับเพราะว่ามีปลาไหลให้เราหานะครับ โอ้ ให้ดูความลำบากครับ โอ้โห ดูนะครับ โอ้ยอดจริงๆนะครับ ลุยขี้โคลนตกปลาไหลกันเลยนะครับเรา โอ้โห แต่ดินค่อนข้างแข็งนะครับแต่ตรงกลางนี่โอ้ โหลมมาก เพราะว่าเขาตอนแล้งนี่เขาเอาแมคโครมาลอกคลองนะครับ มันก็เลยโหลมนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ โอ้ หอบนะครับ หอบเลย ลองดูรูนี้กันดูนะครับ ว่าใช่ปลาไหลหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าคิดว่าใช่นะครับ เดี๋ยวขอกลับกล้องแป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับรูอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองใส่เบ็ดกันดูนะครับ ว่ามันจะกินหรือเปล่านะครับ ดูนะครับ รูนี้นี่สวยนะครับ มีรูนู้นก็หย่อนลงไปกินเลยนะครับ รูนี้ไม่รู้หย่อนลงไปจะกินเลยหรือเปล่านะครับ แต่ไม่กินยังไม่กินหรอกครับ หย่อนทิ้งไว้นะครับ ลองหย่อนทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะมีตัวกินหรือเปล่านะครับ เช็คดูนะครับลองเช็คดูครับว่าใช่รูปลาไหลหรือเปล่านะครับเดี๋ยวหย่อนทิ้งไว้นะครับเดี๋ยว เราไปยามข่ายกันแล้วก็ค่อยมาลุ้นกันนะครับ โอ้เดี๋ยว จะพาไปดูข่ายนะครับว่าติดดีแค่ไหนนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูข่ายปลาซิวของเรานะครับ ที่ดักไว้ตรงนู้นนะครับ ไปครับครับ เดี๋ยวเราลองไปดูข่ายปลาซิวกันนะครับ นี่ครับดูครับ เราลองมาลงไปดูใกล้ๆครับผมมองดูเหมือนจะติดเยอะมากเลยนะครับ ดูครับโอ้โหลมโอ้ย ติด โอ้ย ดูครับโอ้โห ผมมองใกล้ๆนี่ขาวเลยนะครับ ดูครับลองยกขึ้นมาดูครับ โอ้โห ติดที่หนึ่ง4 ตัว 5 ตัวเลยนะครับ ดูครับ โอ้โหโอ้โหข่ายของเรา โอ้โห จะปลดยังไม่ไหวนะครับ โอ้โห ดูครับ โอ้โห สุดยอดปลาซิวเลยนะครับคลองนี้ โอ้ย ดูครับ โอ้โห ดูครับโอ้โหเยอะจริงๆครับ โอ้ พ่อคุณแม่ปลาซิว โอ้ย โอ้โหเยอะจริงๆครับ โอ้ โอ้ยไม่เคยลงข่ายปลาซิวที่ไหนแล้วติดเยอะขนาดนี้เลยนะครับ ดูครับ โอ้โห โอ้โหดู มันจะเยอะอะไรขนาดนี้นะครับ โอ้ เป็นเพเลยนะครับดูครับ โอ้ข่าย ของเราทำงานนะครับ นี่ครับเป็นข่ายเซน5นะครับที่ผมซื้อมาในราคา230 บาทนะครับ โอ้โห ดูครับ โอ้โหติดดีจริงๆนะครับ โอ้ครับดูครับเดี๋ยวผมขอเก็บไข่ก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานรวมๆกัน ที่บ้านเลยนะไปครับโอ้โหเราก็ยามข่ายปลาซิวขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้ ยอดนะครับดูนะครับ ทีเดียวนะครับ ดูครับโอ้โห แบบ โอ้ น่าจะเป็นกิโลเลยนะครับ โอ้โหเยอะมากนะครับไม่เคยลงข่ายปลาซิวที่ไหนแล้วได้เยอะขนาดนี้นะครับโอ้ได้เยอะจริงๆนะครับ สุดยอดนะครับ เดี๋ยวหลังต้องมาลงข่ายปลาซิวแบบ จริงๆจังๆเลยนะครับ โอ้ติดดีมากๆนะครับติดดีจริงๆครับเยอะนะครับเพราะว่าที่ผมเอาข่ายปลาซิวเพราะมาลงเพราะว่า ผมมาหว่านแหนะครับแล้วเห็นปลา พวกปลาเล็กมันวิ่งนะครับแล้วปลาซิวมันกระโดดนะครับกระโดดอยู่บนผิวน้ำนะครับ เยอะนะครับผมก็เลยเอาข่ายมาลงดูนะครับ โอ้โหติดดีจริงๆนะครับสุดยอดครับ เนี่ยครับให้ดูทีครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้โหดู ขาวโพลนหมดเลยครับ ไปครับเดี๋ยวเราต้องพยายามปลาไหลที่เหลืออีกหนึ่งหลังนะครับ เพราะหลังฝั่งโน้นที่ตกคู่กันผมเก็บมาแล้วนะเดี๋ยวพยายามอีกหลังสุดท้ายเลยนะครับว่าจะกินหรือเปล่านะครับ ไปครับเดี๋ยวพยายามปลาไหลกันเลยครับไปครับ มายามปลาไหลตัวสุดท้ายไปพร้อมๆกันนะครับ ผมมองดูทรงๆเหมือนสายจะเหลือน้อยๆนะครับ นี่ ดูนะครับสายดึงสายลงไปไม่เยอะนะ เดี๋ยวลองดึงดูนะครับปูหรือเปล่านะครับ นี่ครับรูอยู่ตรงนี้นะครับแต่สายเหลือน้อยนะครับ ตรงมันสายจะเหลือน้อยนะครับ ลองดึงดูนะครับ ดึงสายลงไปไม่หมดนะครับ อุ้ยเหมือนจะตึงนะครับ เหมือนจะตึงนะครับอยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับมีตัวจริงๆครับ โอ้โห โอ้โหตัวไม่โตเท่าไหร่นะครับ โอ้เห็นหัวแล้วครับโอ้โหมาครับมาครับ มาครับโอ้โห พอได้นะครับตัวนี้ รูยังใหญ่เลยนะครับแต่ทำไมตัวไม่ใหญ่นะครับ โอ้ งงๆนะครับรูใหญ่ตัวไม่ใหญ่นะครับ น่าจะเป็นตัวอาศัยรูเขาอยู่นะครับ ดูครับตัวสวยๆครับแต่ก็พอใช้ได้นะครับตัวประมาณ2 ขีด 3 ขีดได้นะครับตัวกำลังหน้าผัดเผ็ดเลยนะครับไปครับเดี๋ยวเก็บผลงานแล้วก็ไปสรุปผลงานที่บ้านกันนะครับไปฮะผมกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ว้าว แกะปลาซิวก็จะเสร็จนะครับเป็นชั่วโมงนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับโอ้เยอะมากนะครับปลาไหลก็ขายไปแล้วครับลืมถ่ายให้ดูครับ เมื่อกี้ป้าเขาขอซื้อไป2ตัวนะครับ ชั่งแล้วก็ได้6ขีดนะครับอีกตัวหนึ่ง4ขีดอีกตัวนึง2ขีดนะครับตัวที่ได้ทีหลัง2ขีดนะครับเดี๋ยวมาดูปลาซิวของเรานะครับที่ได้มานะครับโอ้ สุดยอดครับดูครับดูปลาครับนี่ครับ โอ้โหดูครับนี่ครับ โอ้โหเป็นกิโลเลยนะครับ ลงแค่แป๊บเดียวนะครับเป็นชั่วโมงประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับโอ้ ใช้ได้เลยครับดูว่าข่ายปลาซิวของเราก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับดูครับดูใกล้ๆครับ นี่ครับ นี่นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ตาก็จะเล็กๆอย่างนี้นะครับก็ซื้อมา ตั้งนานแล้วนะครับเพิ่งจะเอาออกมาใช้ครับเคยออกไปใช้แล้วก็ได้ผลดีอยู่นะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปอาบน้ำอาบท่าก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ